ใหญ่หรอกันยังนั่งตักอยู่
นิ่งเงา
ใครฝากจุ๊บมีมีป่าฝากจุ๊บเอาจุ๊บ จุ๊บลิง
The little is in Thailand,
No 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 no
yeah?
ไทยแลนด์ไม่มีเขาไม่
<laughs> Only, only, only here.
ใส่อืมแม่นี่แหละใส่แม่นี่แหละใส่พี่น้องจ๋า
ใช้ถั่วได้ด้วย
ฮะ
ใช้ถั่วได้ด้วย
ถั่วเขาใส่กับไอ้นี่ เออเล็กถั่วไหน
And now, now they, they want to see this magic. No.
ถั่วลิสงเหรอเขาไม่ใส่กับอันนี้ลูกเออ
The magic.
Magic เหรอ
Yes.
เออ Magic
No one can do like me.
จริงเหรอ
Yes, we.
มายากล <laughs> ทำแกงเขียวหวานหมูจ้ะทุกคนเดี๋ยวผัด พริกแกงนิดนึงใส่น้ำมัน พริกแกงเขียวหวานจ้ะ ผัดให้หอมก่อนจ้ะ กะทิ กะทิลงไปผัดให้หอมเช่นกัน แกงเขียวหวานหมูจ้าทุกคน เป็นหมู หมูสันคอนุ่มๆดีจ้ะ กระโดดกระเด็น จะผัดหมูกับกะทิให้หอมกันจ้ะทุกคน เติมน้ำจ้ะทุกคน น้ำตาลมะพร้าวจ้ะ เติมรสดีน้อยนึงจ้ะ น้ำปลาจ้ะ มานี่ก่อน คน เขียวหวานหมูเดี๋ยวจะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วยนะจ๊ะทุกคนที่มีลูกชิ้นปลาด้วยเดี๋ยวจะใส่ ตอนนี้เดี๋ยว ต้องไปให้น้ำหมูไอเนื้อหมูนุ่มก่อนจ้ะทุกคน หมูก็นุ่มดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวใส่ มันฝรั่งลงไปก่อน เรามีทั้งมันฝรั่งแล้วก็มีมะเขือด้วยนะมะเขือเปราะบ้านเรา เดี๋ยวเราใส่มันฝรั่งต้มไปก่อน ให้เกือบสุกนั่นนะเกือบเปื่อยนั่นแหละเดี๋ยวค่อยใส่มะเขือ โอ้โหสีสันน่ากินมากทุกคน อันนี้มะเขือจ้าทุกคน ไอ้ที่ดำๆนี่เพิ่นบ่ได้เสียอีหยังเด้อจ้ะ มะเขือเพิ่นอ่อนน่ะจ้ะมะเขืออ่อนแล้วมามาโดนความเย็นเนาะจ้ะเฮาแช่ไว้ในในในอ่าตู้เย็นเนาะจ้ะข้างในเพิ่นก็สิเฉาจังซี่นะจ้ะเพราะว่าเป็นมะเขืออ่อนเนาะอันนี้คือแช่น้ำเกลือแล้วนะทุกคน นั่นแหละ คือมันไม่ได้เสียนะทุกคนนะ เราก็จะใส่แล้วจ้ะ ใส่ ของมันมาจากเมืองไทยจังซี่แหละจ้ะเวลาอ่านมันใส่เวลาในการเดินทางบัดเทื่อนี้ก็ คือบักเขือจังซี่เพิ่นก็สิเฉาพอมาโดนความเย็นจังซี่นะจ๊ะ บางอันก็บ่เป็นหยังบางอันที่อ่อนแห้งๆนะจ๊ะเพิ่นก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ นั่นล่ะ เราก็แช่น้ำเกลือแล้วนะ เราก็ทำถูกต้องหมดนั่นแหละทุกคน บางคนเพิ่นเขียนมาน่ะนะว่าเป็นหยังน้องแอนบ่ใส่อันบ่หั่นบักเขือใส่ น้ำเกลือแช่น้ำเกลือว่าซั่นแช่ใจแม่ก็ฮู้อยู่จ้ะทุกคนจ้า นี่แหละจ้ะเดี๋ยวให้บักเขือสุกเนาะจ้ะจักหน่อยนึง ล่ะ
Mamma, vi kan begynne å dekke bord.
ใคร เป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำลูกชิ้นปลาจ้ะ ว่ามันไม่ควรรักใคร ผิดที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา หลายใจ น่ากินมากทุกคน ชิมให้แม่ก่อนนะจะจะเอาพริกเอาอะไรเพิ่มไหม เวลาแม่ทำไม่ไม่ค่อยได้ชิมเท่าไหร่ เพราะว่าแม่ไม่มีพริกเม็ดใหญ่วันนี้มีพริกสดแดงทุกคน
ไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ด ถ้างั้นแม่ใส่อันนี้
ใส่ได้
ใส่ได้ใช่ไหมไม่มีพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ไง
อือฮึ พริกสีฟ้า
ชี้ฟ้า
สีฟ้า
ไม่ใช่สีฟ้านะ <laughs> ชี้ฟ้า น่ากินแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่น สุกอีกนิดจ้ะทุกคนน่ากินเนาะ อันนี้เป็นกะทิที่เหลือจ้ะใส่ให้หมดจ้ะทุกคน ฮัลโหลพ่อ
Tjena!
อันนี้เป็นพริกแดงค่ะ
You need some help from me?
ป๊าป๊ามาจากที่ทำงานจ้ะทุกคน
You need help from me?
เลิกงานแล้ว
Oh!
แกงเขียวหวาน
That's good. Aroy.
โอ้โห
Oh, ฝรั่งดูแกงเขียวหวาน
Go bit the cloud first what? I get no bro.
I must make food Leo Leo. You hungry, so I must.
You make?
Yes, I say the ฝรั่ง
Are you sure?
make. Yeah, you see?
Oh.
I put in some หมู
นะ
fish balls, มะเขือ
อ่าฮะอะไรอีก
พริก
พริก
yeah,
เหรอคิดว่าอร่อยไหม
and uh, มันฝรั่ง yeah,
ใช่
yeah.
กินกับอะไรกินกับอะไร
Oh.
พูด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 สิ
What?
กินกับอะไร Vad spiser du med?
<laughs> ขนมจีน
จีน
จีนขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีน
จีน
จีน
ได้แล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวใส่โหระพาลงไปจ้า
อู้แม่นบ่ผู้ช่วยด้วย
ใบโหระพาใส่หมดนี่แหละมักกินเดะหม้อนี้ก็จะได้อีกวันนี้พรุ่งนี้ หมายถึงพรุ่งนี้อีแม่กิน
หนึ่งปี หนึ่งปี
ทุกคนจ๋าโอเคก็เป็นแกงเขียวหวานหมูลูกชิ้นปลาเนาะจ้ะนั่นละมื้อนี้กินกับขนมจีนจ้ะทุกคนหั่นละดูนี่น่ากินบ่ไปกินข้าวแลงกันจ้าทุกคนกับขนมจีนหนึ่งถาดนะจ๊ะเว้ยปะเกียบปะเกียบทำไมได้กินข้าววันนี้
หยุดฟุตบอล
วันนี้หยุดเหรอวันนี้หยุดฟุตบอลหนึ่งวันได้กินข้าวเอ้ยหยิบเลยลูกวัชกูดนี่
อ่ะ
ทักทายทุกคน
อืม
เอาอย่างนี้
อืม
โอเค
สวัสดีครับทุกคน
ทักทายด้วยจ้าทุกคนสำบายดี
ฝรั่ง make
สวัสดี
ฝรั่ง make food for you.
สวัสดี ทุกคนสบายไหมสบายดี
ฝรั่ง make today.
เอาเนื้อ
ฝรั่งเมกเหรอ
Yeah.
<laughs> จริงเหรอ
เอา ซอง
I I I get the last special thing.
เหรอ
นี่
เหรอ
Yeah.
โอเคเอาพ่อ
Thank you.
หยิบเลย
Up, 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 up.
ตามสะดวก
So.
วันนี้พาฝรั่งโจ๊กขนมจีนแกงเขียวหวานหมูลูกชิ้นปลาด้วยจ้ะ
อือฮึ
เออ
Yes, now we eat ขนมจีน
เหรอเออมาแมทธิว
อืม
เอาจานมาลูกเอาถ้วยมาให้แม่ให้แม่ตักให้อ่ะ
ตรงไหนอ่ะตรงนี้
เออถ้าได้มะเขือก็เอ่อ
We can eat it.
ถ้าได้มะเขือก็เดี๋ยวเอาให้แม่นะ
อืม
อืมเดี๋ยวหาหมูก่อนเราตักให้แมทธิวกันจ้ะเพิ่นอยู่ไก่ก็มู อืมเอาลูกชิ้นปลาอีกไหมครับอืมโอ้โหเป็นตาแซ่บนะเอาพ่อเราบอลูก
อันนี้พอแล้วครับ ครับ
อืม
Alexander.
เอาพ่อ
I Alexander first.
ให้ใครก่อน ให้อเล็กซานเดอร์ก่อนเหรอ
Yes, Alexander can do.
เหรอ อ่ะพ่อให้อเล็กก่อน
Yes, I see. Yes.
เออ
โอ้ตายแต่ลูกชิ้นปลา
อืม
โมอยู่ไหนอะ
หมูอยู่ข้างล่างครับเอาหมูข้างล่างครับลูก เอ้ย เอ้ย <laughs> เอ้ยมันฮ้อน ทำไมไม่ได้หมูอ่ะ
ได้สิ
เหรอ
จะเอาอีกบ่
เออเออแล้วแต่ครับ เดี๋ยวค่อยตักใหม่ครับลูก
อย่างนี้
ครับเดี๋ยวค่อยตักใหม่
เออสุดเอ้ยแต่มะเขือเยอะ ไม่เป็นไร
อืม
แบบนี้
เดี๋ยวตักให้พ่อมะเขือ เอาพ่อเอาเลยเยอะๆครับ อืม เอ้ยคนนี้น่ากลัวเนี่ย เอ้ย กินอาหารแม่อาหารที่โรงเรียนเอ่อไม่ใช่มันมันบ่แม่นว่ามันบ่แซ่บดอกจ้ะแพนเค้กมันแซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่อยู่ท้องนะจ๊ะเพราะว่าหมู่เพิ่นแบบเป็นวัยรุ่นแล้วเพิ่นกินอาหารแบบเบาๆจังซี่บ่ได้นะจ๊ะทุกคน นั่นล่ะ อืม
Yes. Now for you, Mom.
เออไปกินเลย
กินเลย
จกเลยจ้ะจกเลยจกเลย
จบเลย
วัชกูด
Thank you.
ขออีแม่ในก่อนจ้ะทุกคน
Jag fick bönor.
กินประมาณนี้
Rosa.
อืม โอ้หมูคือหมานแท้ถั่วอีแม่คือหมานแท้ โอ้ คือหมานแท้ แมทอเล็กเดี๋ยวเอามาเขือ โอ้ย อายอายความห่อน
จะจักตักสุภายบอเม
แม่ตักเองครับ กินเลยแมทไม่ต้องรอแม่ครับลูกกินเลยครับ ข่อยมักกินน้ำๆเนี่ย ทุกคน
I got no potato.
ทำไมพ่อเอาขนมจีน
I got no potato. I got no potato.
ขนมจีนนิดเดียวเองพ่อ
Take two.
เหรอ
Yeah.
แมทเอามะเขือให้แม่ รู้ว่าไม่กินครับ
แป๊บเดียวก่อน
ได้ครับ
ก่อนอีหลี
แมทธิวเพิ่นบ่กินบะเขือดอกจ้ะอเล็กก็บ่กินจ้ะ เวลาเฮาตักเฮาก็บางเทื่อเฮาก็เลือกบ่ได้เนาะจ้ะ
โอ้มันแซ่บ
เงินเงินเอาไปร้อยหนึ่งหมดเลยใช่ไหม ซื้อซื้อซื้อข้าวให้เพื่อนกินด้วยเหรอ
Mm.
อ๋อ
Det har betalat mig för. Så.
เพื่อนเพื่อนจ่ายให้แมทธิวเมื่อก่อนเหรอ
Mm.
ก็ก็ใช่ไงก็ต้องเปลี่ยนกันไง จะกินแต่ของเพื่อนก็ไม่ได้เราก็ต้องซื้อให้เพื่อนกินด้วยครับ
ครับ
อืมรู้ใช่ไหม ห้าโครนสิบโครนขนมที่เพื่อนให้กินทุกวันน่ะก็ เพราะว่า เพราะว่าแมทธิวไม่ได้เอาเงินไปใช่ไหม แมทธิวไม่ได้ไม่เคยเอาเงินไปโรงเรียนไงเพื่อนจะแอบเอาเงินไปโรงเรียนไง
Mm.
แล้วก็จะแอบซื้อขนมเลี้ยงไง วันนี้อ่ะออกไปกินข้าวอ่ะ ก็เลี้ยงเพื่อนก็ถูกแล้ว ก็ซื้อข้าวให้เพื่อนกิน เรามีเพื่อนเราต้องแฟร์ลูก
อืม
ไม่ใช่กินของเขาฝ่ายเดียวไม่เอานะ
Nej.
อืม แซ่บ
Han gikk hjem i dag med venner og tar med penger og kjøpe lunsj
Till vänner.
på uh, pancake <laughs> i dag.
Pancake.
Pannekake i dag. På skolen.
Ja, på skolan. Ja.
<laughs> Men Alexander sier at det er det har kake.
Kaka.
På din tid har det kake.
Mannegrynspuding.
ของอัน
Mannegrynspuding.
เวลากินข้าวของแมทธิวนะจ๊ะเวลากินข้าวของแมทธิวอันห้องแมทธิวอ่าเพิ่นมีแพนเค้กกับซุปเนาะจ้ะ
อือฮึ
เวลากินข้าวของห้องอเล็กซานเดอร์เพิ่นมีเค้กแล้วก็อ่าซุปจังซี่นะจ๊ะมื้อนี้วันพฤหัสเพิ่นสิเป็นอาหารแบบเบาๆท้องจังซี่นะจ๊ะแล้วก็เด็กนักเรียนแบบกินหลายเนาะเป็นวัยรุ่นนะจ๊ะมันก็บ่อิ่มอ่ะจ้ะทุกคนบ่แม่นว่าโรงเรียนบ่อันนี้เด้จ้ะเด็กวัยรุ่นเพิ่นกินหลายแล้วอาหารมันมีจำกัดนะจ๊ะ
Vad köpte du till lunch då?
Macka.
Macka.
Curry.
Här nere eller?
แมทธิวกินโยเกิร์ตแม่บ่ทันได้กินนะอะไรแต่คุยอยู่จ้ะก็ให้หนุ่มๆเพิ่นกินก่อนตลอดจ้ะ
Thank you. One is pet. That's why he have to drink yogurt.
เผ็ดเหรอ
That's why he have to drink.
ไม่ I ask you
Huh?
เผ็ดเหรอ
Mm. Blueberry.
อืมอืมอร่อย
Yes, was good, yeah.
อืมใครเอาหมูกับแม่มั่งมีอีกในหม้อลูก
ครับผมจะเอา
อืม
Oh, today, ten o'clock in Stockholm. Really good weather. Ron, uh, not Ron Mac, but Ron. Oh, nice. eleven o'clock. Cold Mac Mac.
Ja, idag är kall.
<laughs> Yeah, but ten,
Idag är väldigt kall synes jag.
but yeah, but ten o'clock to eleven was very good weather. Then it's just turn around and get cold.
อืม
<laughs>
มื้อนี้ค่อนข้างหนาวจ้ะแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บอีหลี Soon we have Easter day. Yeah, Easter holiday.
อืม
Not me.
Jo. Du har någon dag.
Yeah, Thursday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday.
อืม
Åh, jag måste börja dricka mer yoghurt.
Thursday we have half day actually, but I think only to eleven o'clock something.
อืมเทศกาลไข่ว่าว่าพื้นเทศกาลไข่กำลังสิมาจ้ะจ้ะแล้วหนุ่มๆสิได้มี holiday พูดเลยไง
Eller
En uke
Yeah.
Och typ tre dagar.
หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ฮะ
Tre dagar också.
Tre dagar så
En, en uke om måndagen va? Inte så?
เหรออืมประมาณหนึ่งอาทิตย์นะจ๊ะทุกคนแล้วป้าป้าก็สิมี
And Easter, what do you eat for Easter? You know?
Eat ไข่กับกอตเตอรี่
And egg.
อืม
And to egg you eat.
กินไข่กินขนม
Yeah.
พวกเยลลี่ทั้งหลาย ใช่ ไหม
Yeah, yeah, but you eat egg, and with that you have egg. And then you eat more egg.
เออ
And after that you have egg.
อืม
Yeah.
ใช่
Yes. Good, mama.
อืม
Yeah.
ว่าเล็กเติมรอบสองจ้าอืมตักเอาเลยลูกเมื่อวานอเล็กก็รอบสองแมทธิวก็รอบสองใช่ไหมลิง
อะไรนะ
เอ่อมอส Du tar to ganger i går. I dag også kanskje.
อย่างงี้เอาไปตั้งใจ
อืม
Det här är min andra ขนมจีน
ตรงกลาง
Er det?
Ja.
อืม
อย่างงี้
ครับอเล็กกินเลยครับป้าป้า Vill du ha mer?
I
ป้าป้าไม่เอาแล้วเหรอ
I'm in.
อิ่มแล้วเหรอ
I, I eat today. I have a lot to do, so I eat late.
เหรอ
Yeah.
อ๋อโอเค
I eat late.
เพิ่นกินข้าวซ่าเพิ่นกินข้าวเที่ยงซ่าจากมื้อนี้เพิ่น ว่า
I eat late Tuesday, Wednesday, Thursday this week.
ทำไมอ่ะ
I mean, I work in Stockholm, then I come back to office.
อ่า
And then is and one people in office, she say, "Huh? You don't want to eat with us?"
<laughs> เออ เออแซ่บปะหยอง
ร้อน
ร้อน
มันฝรั่ง
อันนี้คืออะไรเอลีเดอร์จริงๆเลยมากๆ
เอามาให้อีแม่ เจ้าของบ่กิน
ขอบคุณเอลีเดอร์
ขอบคุณที่ลีดเดอร์
พอมีอีกหนึ่งครับ
ได้ครับ
อันไม่ใช่อยากกินอันนี้
ได้ครับ อืม โอเค อืม
They ask me if I avoid them, nu undviker dem. <laughs>
อืม สรุปปะปาห่อข้าว พรุ่งนี้ Friday นะ
Of course. Yes.
กลับกลับบ้านเร็วนะห่อข้าวอีกเหรอเ
I
หรอ
yes, I, I'm not used to take it on Friday, but today I make Kenke one, so I take walk out.
อ้าวเหรอ
Or maybe my wife to take one.
เออ
Must make two, take two.
เออ พอเหรอ
Two kanon. Yes.
พอเหรออืมอ่ะใส่ถุง
Yeah.
<laughs> ถูกใจเด็กตักแกงเองนะพี่น้อง โอ้ถุงไงเลยเว้ย <laughs> โอ้ทางนั้นสดเป็นตาแซ่บ
อิ่มแล้ว
อีแม่กับเมิร์ดนี่พี่น้องจ๋าเมิร์ดแมทธิวเหลือนิดนึง
A lot of potato I get now. That's good.
อืม ป๊าป๊าชอบ potato
Wait, yes.
อืม
We never get potato when we eat that in this in Thailand,
no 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 no
yeah?
ไทยแลนด์ไม่มีเขาไม่ใส่อืมแม่นี่แหละใส่อีแม่นี่แหละใส่พี่น้อง
<laughs> Only, only, only here.
ใช้ถั่วได้ด้วย
จ๋า ฮะ
ใช้ถั่วได้ด้วย
ถั่วเขาใส่กับอันนี้ เออถั่วไหน
And now, now they, they want to see this magic. Mama.
ถั่วลิสงเหรอเขาไม่ใส่กับอันนี้ลูกเออ
The magic.
magic เหรอ
Yes.
เออ magic
No one can do like me.
อืมจริงเหรอ
Yes, me.
มายากล <laughs> สิมีความสุขเนาะฝรั่ง พุ่นนะเออได้หนึ่งถุงไงพี่น้องเอ้ย
Oh, Ron.
ร้อนสิเอาเออ
Ron.
เออ
Yeah, yeah, lunch tomorrow.
โอ้พี่น้องจ๋า
Ling Noya mama.
เจ็บมัน แบบนิ้วซ้นนะทุกคนเขาเอิ้นนิ้วซ้นนะจ๊ะเนี่ยตรงเนี้ยประคบแล้วประคบเย็นแล้วยังแล้วก็ยังแบบอันนี้อยู่ อืม อืม ใหญ่แล้วก็ยังนั่งตักอยู่
Ning now.
ใครฝากจุ๊บมีมีป่าฝากจุ๊บเอาจุ๊บ จุ๊บลิง
The little, the little boy is not so little anymore.
กอดกันทุกวัน ให้กอดกันทุกมือทุกมือรักกันทุกมือทุกมือเด้อ
อืม
หูบ่
ใช่ครับ
อืม รักนะจุ๊บจุ๊บ
อาบน้ำจุ๊บจุ๊บอืม
อืม <laughs>
อีกแล้ว